สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อ มาพ้อสาวสุขในมื้อนี้อยู่ที่ห้องนอนตัวเองเนาะพี่น้อง สาวสุขแลกห้องนอนกับหนุ่มน้อยสาวสุขกะแล้วตามหลังหมู่เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่ว่าอยู่เฮือนครัวเนาะพี่น้อง <laughs> ส่วนหนุ่มน้อยหาได้เข้านอนแล้วอยู่ห้องทางในเนาะสาวสุขหายังนอนน้ำแม่เนาะสาวสุขสาวห้าปีแล้วแต่ว่ายังนอนน้ำแม่เนาะพี่น้องเพราะว่าห้องตัวเองทางนี้ยังบ่ได้แล้วถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งในมือนั้นบ่อายกะตีโค้งเนาะลุงมืดเพิ่นมาเบิ่งนำส่วนมาในมือนี้ก็คือแล้วเรียบร้อยแล้วฝาเพดานโบกฉาบเรียบร้อยแล้วก็ทาสีเนาะพี่น้องสาวสุกก็ได้ซื้อสีกระป๋องน้อยประมาณสองลิตรนี่แหละสองลิตรหรือสามลิตรถังมันสาวสุกเอาไปแช่ไว้นอกแล้วพี่น้องทาพอดีทั่วเพดานเป๊ะๆเลยคิดว่ามันสิเหลือพอได้ทาฝาห้องพื้นบ่เหลือเสยบ่พอ <laughs> ว่าสิซื้อมาอีกกระปุกนึงพี่น้องผัดพอกระเทินเนาะก็เลยว่าเน้นเอาเป็นสีอันนี้ซื้อสีถังใหญ่กับบ่ใหญ่แห้งไปในตัวนี้เป็นรุ่น แปดจุดแปด ลิตรครึ่งอะพี่น้องตัวนี้นะสีของ Super Surf Nippon Paint Super Surf สำหรับสีภายนอกและภายในเนาะพี่น้องอ่าทางเจ้าของร้านขายสีเนาะพี่น้องเป็นร้านขายสีโดยเฉพาะเลยร้านขายสี ที โอ เอ ยูเซโนเนาะเป็นร้านแบบใหญ่เลยไปสาวสุกก็ว่าสิเอาอันตัวที่แบบว่าบ่แพงแห้งพี่น้องแล้วเพิ่นเลยลองถามเฮาว่าสิเอาไปทาห้องประมาณจักแมตว่าซั่นสี่คูณสี่เมตรเพิ่นก็เลยแนะนำให้เอาถังนี้เลยพี่น้องเฮาว่าสิเอาสีภายในธรรมดาเนาะเพิ่นแนะนำว่าโอ้ยมันบ่กึ่งมันบ่งามเพิ่นว่าเนาะเอาสีเป็นทาภายนอกและภายในได้นี่มันงามเพิ่นเว้าราคามาเกือบสลบเป็ดพี่น้อง พันแปดร้อย ถังนี้สาวสุก็เลยว่าลดให้เฮาอีกบ่ได้บ่ว่าซั่น พันแปดร้อย นะแบบว่ามันแพงโพดว่าซั่น พันห้าร้อย ได้บ่ต่อไปต่อมาเพิ่นลดให้ พันห้าร้อย พี่น้องก็เลยได้เป็นสีตัวนี้เพิ่นก็มีหลายเฉดสีให้เลือกอยู่แต่ว่าสาวสุกเบิ่งในอันนั้นคือว่างามๆก็เลยว่าได้เป็นสีตัวนี้มาเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นสีที่เย็นตาหรือว่าแสบตากันแท้ <laughs> ตอนนี้เฮาทาได้แล้วรอบหนึ่งพี่น้องยังคิดลงอีกรอบสองรอบสามเพราะว่าเฮาบ่ได้ทาห้องพื้น ฝานี่เฮาทาห้องพื้นกับผานี่ ทาห้องพื้นหน่อยหนึ่งส่วนผานี่แหละคือบ่ได้ทาเนาะพี่น้อง ผาทางด้านนี้ และเพิ่นเว้าว่ามันเป็นสีที่แบบว่า บ่เห็นบ่อันให้เห็นรอยแตกร้าวนะพี่น้องลบรอยแตกร้าวก็บ่ฮู้ว่าสิลบได้หรือบ่มันมีอยู่ในตอนนี้ หากระทารอบเดียว จะนี่เลย มาเบิ่งสีเนื้อแท้เพิ่นเฮาผสมน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิลงมือทารอบที่สองบัดนี้ อุ้ย ลม พี่น้องมื้อนี้มันมีลมเย็นเย็นลมแบบ ลมหนาวออกคือลมแบบสิฮอดยามเกี่ยวข้าว ค่อยๆทาแบบนี้ไปก่อน แล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดนำหลังเอาอันแปรงตัวนี้เอาพี่น้องเก็บเนาะ สาวสุกก็ขี้หลงขี้ลืมเข้าในเมืองมื้อใดว่าสิทาสีมาทาห้องนะพี่น้อง ก็ ลืมตลอด หาก็สิได้ซื้อมาทาก็เลยยังบ่ทันได้เข้านอนห้องนอนจักเทื่อ ส่วน ขอบเพดานกับขอบทางลุ่ม ไม้เฮายังบ่ทันได้เอามาตีใส่พี่น้อง สาวสุกบอกบ่อ้ายว่า ทาสีแล้วจึงอัน ตีน้ำหลังว่าซั่น สีมันจึง ติดผาคัก บอกเพิ่น ตัวตัวติดขอบเทิงอะยังอยู่ไม้เก่าเฮา แต่ตัวติดขอบลุ่มนี่สาวสุกว่าสิ ขี่รถสองแถวเข้าเลย สิซื้อใส่รถสองแถวมาจัก ประมาณห้า ห้าหกชิ้นนี่แหละพี่น้องชิ้นละประมาณห้าสิบสองบาทเฮาซื้อตอนนั้น เดี๋ยวนี้บ่ฮู้มันสิจักบาท ตัวขอบลุ่มนี่ห้าสิบปลายบาทตัวขอบเทิงคือว่าสามสิบบาทบ่ เฮาบ่ได้ทาห้องพื้นเฮาสิเน้นแบบว่า ทาหลายรอบ ให้เพิ่นกลมกลืน ลมพัดประตูเฮาเข้ามืด ดอกไฟก็ยังบ่ทันได้ติดขึ้นพี่น้องว่าสิอั่น เฮ็ดนำหลังดอกไฟ สาวสุก ยังบ่ทันรู้ว่าสิได้ใส่หรือบ่ตัวเป็นหลอดกลมๆหรือว่าสิใส่ตัวนี้เลย จั่งใดฟังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี ว่าแพงบ่ถังถังนี้ พันห้าร้อย บาท เป็นสีของไทยค่ะแหละพี่น้อง เราต้องระมัดระวังบ่ให้สีเพิ่นไปติดกับฝาเพดานเนาะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี คิดว่าแสบตาอยู่บ่สีห้องนอนสาวสุก <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี เคยแนะนำมาแต่โดนว่าเอาสีชมพูเด้อห้องสาวสุก เพราะว่าสาวสุกมักสีชมพู ตอนนี้ก็ได้สีชมพูสมใจแล้วพี่น้อง ห้องในฝัน ลองเบิ่งว่าเพิ่นแห้ง สีงามอยู่บ่ ทางนี้ยังมีห้อยนั้นอยู่ ผ้าตัวนี้มันมีห้องพื้นแน่ มันก็เลยทาแบบ กลมกลืนไว้พี่น้อง ผสมสีใส่กระซามเนาะ พยายามเอาเป่าห้องแล้วนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังเปื้อนคือเก่า บางเทื่อเราก็ลืมมันย้ายเป่านำเนาะ อย่ามันมันเป็นสีที่แบบว่า จุ่มน้ำและเช็ดออกได้เนาะ ห้องนอนสาวซุกได้เข้านอนช้ากว่าหมู่ <laughs> นานแล้ว เพราะว่าเป็นห้องอยู่ที่เฮือนครัวเนาะพี่น้อง เพื่อสิได้ตีฝ้าเพดาน เบาอ้ายกับเพื่อเพิ่นสิว่างเวียกเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้ อันนี้สาวสุกกะทาตามความเข้าใจของตัวเองเนาะพี่น้อง ถ้าผิดถ้าถูกก็อย่ามาเนาะ ทาห้องเจ้าของ <laughs> ทาแบบใดที่มันสะดวกสบาย ทาแล้วเพลินๆ สาวสุกกะทาไปเลยพี่น้อง เราเห็นห้อยวางใดมันยังบ่โอเค เราก็ ลืมคืนแน่ อืม เผื่อสิแล้วบ่แม่นง่ายเลย ทาหลายลืมหลายรอบ พอทาแล้ว ยังบ่ทันได้แห้งคักปานใดเนาะพี่น้อง ได้เป็นสีออกมาประมาณนี้เลย เป็นสีที่ว่าอัน สาวสุกลองไปเบิ่งคลิปแล้วพี่น้อง ตอนเปิดคลิปเป็นสีที่แบบว่า มันหง่ำเฮาหั่นนะ เฮ็ดให้สาวสุกน่ะดำเนาะพี่น้อง มันเป็นสีที่แจ๊ดแห้งเนาะ บัดพอมาทาเข้าอันห้องแล้วเลย บ่ฮู้ว่าสาวสุกเอาอันสีผิดหรือบ่ อันนี้เป็นสี ชมพูเข้มเนาะพี่น้อง เฮ้ย เสียดายสาวสุกบ่เอาเป็นสีชมพูอ่อน ซื้อจังหวะกระปุกละ พันห้าร้อย บาทเนาะ เป็นเงินกีบเฮาก็โอ้ล้านกีบบ่ได้พี่น้อง สีก็ยังเหลืออยู่ เฮาผสมเท่าแต่รอบเดียวนั่นแหละพี่น้อง ก็ยังเหลือ ก้นถังเนาะ และก็อยู่นี่ในกระซ้ำนี่ ยังประมาณนี้สาวซุกว่าสี รอให้มันแห้งเบิ่งแต่ละจุดแล้วก็สิทาหลุมอีกว่าสิทาให้มันเบิดในกระซ้ำนี่พี่น้องยังประมาณสามนี้ เสียดายเนาะ ป๊าดพี่น้องเป็นสีที่ว่าเจ็บตาแห้งเนาะ <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ว่าจังใดให้ผ่านอยู่บ่เนาะ ก็ประมาณนี้เลย ทาออกมาแล้ว ยังรอติดขอบ เทิงแล้วก็ขอบลุ่มเดี๋ยวเข้าในเมือง ขี่รถสองแถวไป เด็กสิซื้อมาพี่น้องมันมีความยาวประมาณสามเมตรนี่แหละท่อนหนึ่ง ห้องสาวซุกผัด สี่คูณสี่ต้องได้ซื้อประมาณเผื่อไว้เนาะมีสี่ข้าง ก็ต้องซื้อเผื่อไว้ประมาณ ห้าอันพุ่นเนาะบอก รู้ว่าจังได แถวซอกแถวอันนั้นสาวซุกเอาตัวนี้ท่าเนาะพี่น้องความเฮาย้านมันบ่แล้วอะนะเฮาเร่งเร่งเร่งกับน้องน้อยเอาอัน แป้งอันนี้ทา ตามเหลี่ยมเสาอหย่างอะนะ มันมีอันแบบ จุดที่ว่าทาแล้วมันทาบ่เข้ามันเฮ็ดให้เห็น เห็นสี เราก็ค่อยๆเลาะทาไประหว่างนี้ถือบิ๊กเฟิร์สบ่ไอ้หมายพี่น้องวาง เราจะแต้มเอาเลย ปก ห้อยที่อันมันมีอันแบบว่าแตกร้าวนี่บ่เห็นปกปิดเนาะพี่น้อง <laughs> ป่านนั้นว่าปกปิดว่าซั่น ถ้าสาวซุกเลือกเอาเป็นโตที่แบบว่าอัน ทาภายในโดยตรงเลยน่าสิถูกกว่าตัวนี้คือว่าพันสองบ่ตัวนะ เพิ่นว่ามันบ่เงามันบ่งามเอาตัวนั้น ทาภายนอกและภายในได้แหละเงาว่าซั่น ขอบมันนี่ก็ยังสิได้ทาเด้อพี่น้องขอบประตู ที่แรกว่าสิบ่ให้เปิดว่าซั่นว่าสิเอาอันสกอตมาติดเพิ่นลืม <laughs> อย่ามันเฮายังสีอันนั้นอยู่เฮาสิเอาสีอันขาวมาทา อืม ข้อเสียของอันประตูไม้ มันหดยืดเฮ็ดให้ล็อกบ่ได้พี่น้อง ล็อกบ่อยากเข้า พี่ว่าจังได ต้องได้ย้ายล็อกใหม่เลย สุดๆเฮาว่าสิบ่ให้มันเปื้อนนั่นเพดานทาไปทามาสุดท้ายก็เปื้อนจนได้พี่น้องเปื้อนสองสามจุด <laughs> ทั้งเทิง ที่แรกค่ะนะคิดว่ามันสิออกมาแบบเป็นชมพูอ่อนๆมาทาแล้วเป็นสีนี้เลยเด้อพี่น้องให้จักคะแนนเนาะ อ่ะก่อนอื่นหมดสาวสุก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เพิ่นเคยมอบเงินให้สาวสุขตั้งแต่มือขึ้นบ้านใหม่เนาะในการเฮ็ดกันขโมยกับซอยในการตีฝ้าเพดานเนาะพี่น้อง และก็ได้มี พี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้สาวสุขจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ตอนที่บ่าวอ้ายเฮ็ดฝ้าเพดานเพิ่นเห็นนั้นบ่าวอ้ายเฮ็ดตอนนั้นเพิ่นก็ฝากมาให้ตั้งแต่ เดือนนั้นแหละพี่น้องฝากมาซอยในการ เฮ็ดห้องสาวสุขขอขอบคุณขอบคุณ พี เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะที่ช่วยเหลือสาวสุขและ support ครอบครัวสาวสุขขอให้ พี เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้ราบขอให้ลื่นขอให้เฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อคือสาวสุขได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนาะจาก พี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาซอยในการเฮ็ดฝาเพดานนี้สาวสุขก็ได้ให้เบาอ้ายจำนวน สามพันห้าร้อย บาทเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ ชวนหมู่เพิ่นมาจับขึ้นนำเฮ็ดย่อยกนำก็ให้เบาอ้ายเพิ่นให้หมู่เพิ่นนำแล้วสาวสุขก็ได้ซื้อสีซื้ออัน สีทาฝ้าสีอันนี้ แล้วก็ว่าจะไปซื้อไม้ครอบเนาะพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ดรายละเอียดในห้องประมาณนี้เลยก็โชคดี พี เอฟ ซี เพิ่น support เข้ามาขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะสาวสุขกะสิได้เตรียมเข้ามา นอนในห้องแล้วเนาะพี่น้องดีอกดีใจหลายๆ สาวสุขก็ภาวนาอยากให้แล้วไวๆแต่ก็เพื่อสิแล้วเนาะพี่น้องนู่นนี่นั่นหลายอันหลายแนวเพื่อสิได้มาเฮ็ดให้มันแบบ แล้วเรียบร้อย จะคิดว่าจังใดเนาะ <laughs> สาวสุขก็สุดแต่อยากให้แล้ว ก็ล่าช้ามาโดนเติบเนาะ พี เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากเงินให้ตั้งแต่โดนๆก็ยังบ่ทันได้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเลยจะได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่สาวสุขมาเฮ็ดคลิปซ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี บ๊ายบาย